ขอบคุณครับแม่ สวัสดีครับผม ผมเจ้าคุณนะฮะ จากเพจนาทีป๋ายเนาะ วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะฮะ อยู่ต้ากานหรือว่าเมืองเก่าเวียงท่ากานของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะบ่อู้ไทยบ่อู้เมืองนะครับ วันนี้เปิ้นมีงานหยัง งานอะหยัง เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋นดีกว่า ตวยผมมาเลย
บ้านต้ากานมีแหล่งโบราณสถานนะครับ เวียงต้ากาน อายุกว่า 1,300 ปี๋ครับ เป๋นโบราณสถาน เป๋นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ โบราณสถานเวียงต้ากาน เป๋นเมืองหน้าด่านของหริภุญชัยนะครับ สมัย 1,000 กว่าปี๋ เวียงต้ากานเฮามีก๋านอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ ในเชิงอนุรักษ์ภาษาพื้นถิ่น เขาเป๋นคนยองนะครับ แล้วก็มีก๋านอนุรักษ์ฮักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรม อย่างเช่น กิจกรรม วิถีชีวิตนะครับ ในก๋านผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ อย่างเช่น ก๋านทำโคมล้านนา มีกล่องข้าวสารใบตาลนะครับ มีกิจกรรมของก๋านทอผ้า มีกิจกรรมของผู้สูงอายุ เครื่องบูชา สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ นะครับ แล้วก็ด้านอาหารก๋านกิ๋น เฮาก็มีอาหารพื้นถิ่นเฮานะครับ มีก๋านคั่วผำยำเตานะครับ แล้วก็ทำขนมนะครับ มีเช่นไข่ปาล์ม ขนมทองม้วนสดนะครับ ขนมเส้น น้ำเงี้ยว น้ำยา น้ำลอนะครับ แล้วก็มีน้ำสมุนไพร โบราณสถานเฮา บ้านต้ากานเฮามีโฮมสเตย์หื้อท่านมาพักได้ต๋ามอัธยาศัยนะครับ ติดต่อได้ตี้ป้อหลวงบ้าน แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ดังนั้นก็เจิญจวนผู้ที่สนใจนะครับ มาเยี่ยมชมบ้านต้ากาน โบราณสถาน 1,300 ปี๋ ยินดีต้อนรับครับผม
ครับ สวัสดีครับผม อย่างตี้ผมบอกนะฮะว่าต้ากานเนี่ย ใผมาวันติ๊ดนะฮะ เปิ้นจะมีกาด มีกิจกรรมนะครับ ก็คือกาดยองต้ากานนะครับ ยองในที่นี้นะครับ หมายถึงว่าเป๋นกลุ่มชาติพันธุ์ของยองเนาะ กำอู้กำจ๋าเปิ้นจะบ่เหมือนผมนะครับเนาะ ผมอู้สายสันป่าตองไปเลยนะครับ ว่ามีหยังเดี๋ยวพาไปผ่อกั๋นดีกว่านะครับผมเนาะ นี่ก็จะเป๋นทองม้วนสดแม่ อันนี้ทองม้วนสดกะครับ
เจ้า แม่นละเจ้า ทองม้วนสดเจ้า
อ๋อ เปิ้นเยียะอย่างใดเนี่ย
อ๋อ ถ้ากำยองทองม้วนเนาะ ถ้ากำเมืองเปิ้นก็ว่าทองม้วน
นะฮะ ผมขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับผมเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป๋นขนมฮังเผิ้งนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นนั้น อะหยังก็แยมลูกหม่อนนะแม่
เจ้า แยมหน่วยหม่อนเจ้า
แป๋งคนเดียวกั๋นเนาะ
แป๋งคนเดียวเจ้า บ่ใส่สารกันบูดสักอย่างเจ้า
ปลูกไหนเนี่ย ปลูกไหนนี่
ปลูกในสวนหลังบ้านเจ้า เฮามีสวนนั่นผสมผสานอยู่เจ้า
ขอเนอะ
ของในชุมชนนะเจ้า
นี่หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะ กิ๋นขนมปังก็ได้เนาะ ปี๋ใหม่เมืองของคนเหนือเฮาเนี่ย ก็จะมีแก๋งมะหนุนนะครับ เอาไว้หนุนดวงเนาะ นะ อย่างเช่นนี้ เดี๋ยวผมจะซื้อไปแป๋งในเพจผมนะครับ เดี๋ยวผมเอาแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะเนาะ อันนี้เป๋นดอกแกนะครับ ดอกแกนี่เปิ้นเอาไปยำนะครับเนาะ ใผบ่เกยหันก็ผ่อแหเนาะนะครับ มันก็จะคมๆหน่อยนะครับผม ใผบ่เกยหันเด็ดโตยผ่อ เดี๋ยวผมเยียะผ่อนะครับผม เอาปิ๊กบ้านแน่นอน อันนี้เป๋นหน่อปิ้งนะครับ ตังในเปิ้นบอกว่ามันยัดไส้ไว้นะครับ ตอคนเดียวเลยครับแม่
ตอคนเดียวเจ้า
ผมบอกเลยว่าละอ่อนบ่าเดี่ยวเยียะบ่จ้างแล้วนะครับแม่ กว่าตี้จะเยียะได้แก่นนึ่งเมินบ่แม่
แก่นนึ่งประมาณ 2 วันเจ้า
2 วันแก่นนะครับผมเนาะ อย่างเงี้ย อันนี้งามขนาดนั้นแม่ โอ้ ขอบคุณครับแม่ เนี่ย เปิ้นต้องสะปายอี้นะครับ หรือว่าสะปายอี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป๋นน้ำผึ้งลำไยนะครับ ลำไยนี่คือลำไยนะครับผมนะ เปิ้นจะเลี้ยงผึ้งในสวนลำไยเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นน้ำผึ้งดอกนะครับ ดอกไม้ป่านะแม่ สะปะสะเปดดอกไม้นะครับผม แล้วก็นี่จะเป๋นผลิตภัณฑ์ตี้มาจากน้ำผึ้งหมดเลย แม่เปิ้นเยียะคนเดียวหมดเลยนะครับ เป๋นผลิตภัณฑ์ของชุมชน อันนี้เป๋นน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ แม่เปิ้นหื้อผมจิม แม่เปิ้นบอกว่าคือแน่นอนนะครับ ลองผ่อก่อน สดชื่น ไป อันนี้นะครับผม คนถามผมมานักว่าหน้าต๋าผำมันเป๋นจะใดนะครับ ตี้ผมเยียะเอาไปคั่ววันนั้น หน้าต๋ามันจะประมาณนี้เลยนะฮะ ภาษากลาง ภาษาอีสานเปิ้นฮ้องว่าไข่น้ำนะ สูเนอร์นะครับ เปิ้นเอาไปคั่วกิ๋นนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ลูกประคบนะครับ ใผเกยสงสัยก่อว่าตังในมันเป๋นจะใดนะครับ ตังในมันเป๋นอี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป๋นข่าแห้งนะครับ เอาไปใส่แก๋งก็ได้ แก๋งจ๊ง แก๋งจิ๊นนะ ใส่ไปเลยนะครับ แก๋งจิ๊นใส่ข่า แก๋งป๋าใส่ขมิ้นไปเลยนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นมะขามเปี๊ยะนะครับ มะขามเปี๊ยะเนาะ เอาไว้ใส่แก๋งเหมือนกั๋นนะครับ ไปต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป๋นตะลิงปิงนะครับ ถุงบะเล่นบะเล่น 10 บาทนะครับ <laughs> ถ้าเป๋นตี้อื่นนี่บ่ได้นะ ต้องเป๋นตี้นี่เลยนะครับ อันนี้เป๋นกล้วยนะครับผม กล้วย ถ้าภาษากลางเปิ้นฮ้องว่ากล้วยน้ำว้านะครับ บ้านเฮาฮ้องกล้วยไต้นะครับ บ่ว่าปลูกเหนือปลูกใต้ เปิ้นฮ้องกล้วยไต้หมดนะครับผมนะ พ่อเนาะ นี่เป๋นเสื้อปี๋ใหม่นะครับผม บ่ใจ้เสื้อกะเตียว
ใช่ เป๋นเตียวกระโปรงเจ้า
นะครับ เอาไว้
ใส่ปี๋ใหม่เจ้า
ใค่ได้เตียวงามๆ นะครับ มีนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับผม เล็งไว้ตั้งแต่เจ๊าแล้ว มาผ่อว่ามันเป๋นอะหยังนะครับผม นี่นะฮะ บ้านผมมันบ่งามอีกครับ <laughs> อันนี้แม่แป๋งคนเดียวกะ
เจ้า แป๋งคนเดียวเจ้า
อันนี้เปิ้นฮ้องว่ากระติกนะครับ กระติกข้าวนะครับ คนเหนือเปิ้นจะเอาใส่ข้าวนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าปกติเปิ้นก็บ่ได้แป๋งงามอี้ล้ำเหลือนะแม่เนาะ
เจ้า ปกติมันจะเป๋นทรงสี่เหลี่ยม
แม่น มันจะเป๋นทรงอี้นะครับผมเนาะ อันนี้แม่แป๋งจากอะหยังเนี่ย
แป๋งจากใบตาลเจ้า
โอ้ จากใบตาลนะครับ กว่ามันจะได้แต่ละอันนี่เมินก่อแม่
มันอยู่กับความชำนาญเนาะ อ๋อ เจ้า โอเค หาชำนาญ เฮาก็ยังทำสักกำมันก็เสร็จเจ้า
มีตึงกระติกข้าวนะครับ
ก่องข้าว
ก่องข้าวนะ เจ้า ก่องข้าว ก่องข้าวนะ ต๋ามว่านะ แล้วก็จะมีโกมนะแม่โกมนี่ก็แป๋งคนเดียวนะครับ
เจ้า เจ้า เนาะ โกมล้านนาอาจ๋ารย์
ที่ไหนนะ
อันนี้เป๋นขนมเส้นนะครับ ขนมเส้นปลานะครับ ของดีตะก๋านนะครับ เปิ้นบอกไว้เนาะ ข้าวต้มใบเตยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้เอาไปจิมนะว่าข้าวต้มใบเตยเป๋นไง อันนี้ตี้เปิ้นเอาไปวัดนะก่อแม่ ข้าวคั่วห่อนึ่งไก่นะครับ เปิ้นเอาไปถวายวัดเหมือนกั๋นนะแม่เนาะ โอเค มันสาบ แต่มาผมอยู่นอกพุ้นละ เดี๋ยวก่อน
เจ้า ไข่ปาล์มโบราณเจ้า
ไข่ปาล์มนี่ต้องกิ๋นบนต๋องนะแม่เนาะ อ่ะ ตะกี้หันแม่เปิ้นเยียะเหมือนจะง่ายนะครับ มา ผมมาลองผ่อ แม่ต้องลองผ่อนะกำเน่อ เอาใส่หน้าก่อนแม่
ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ ใส่
ปอเลย โอเค ครับเนาะ ว่ามันจะงามเหมือนของแม่เปิ้นก่อนะ แน่ ดูนี่ เอาวาง แล้วก็เนี่ยได้ต่อ แล้วก็
เอานี่ไปเทเจ้าลูก
หยอดเลยเนาะแม่นะ อันนี้ไข่ตี้แม่ว่านะมันก่อ อันนี้คือผักดองนะแม่เนาะ ผักส้มเสี้ยนนะครับ กำเมืองฮ้องผักส้มเสี้ยน ถ้าเป๋นภาษากลาง ภาษาอีสานเปิ้นฮ้องผักเสี้ยน กลิ่นมันจะขิวๆ หน่อย แต่ว่ามันดองแล้วมันกิ๋นแล้วมันลำเนาะแม่เนาะ อ๋อ very good นะครับ
น้อง
เจ้า
จาวบ้านเปิ้นฝากอันนี้หื้อไปเยียะกิ๋นเน่อ โอ้ ดอกแก ดอกแก ดอกแกกับมะนุน
ครับ อันนี้ไว้กิ๋นปี๋ใหม่เมืองเนาะ
ปี๋ใหม่เมือง ใช่
อันนี้จะเจอยำดอกแกแน่นอน บ่ต้องห่วงนะครับ ลูกเพจนาทีป๋าย นี่อย่างไหนปี้
อันนี้ลูกประคบสมุนไพร
ตี้เฮาผ่อตะกี้กั๋นนะครับเนาะ ได้ ขอบคุณครับพี่ ได้เจอกั๋น เจ้า ช่วงบ่ายครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ โอเคนะครับ เฮาก็กิ๋นข้าวตอนกั๋นแล้ว เดี๋ยวเฮาจะไปแอ่วกั๋นดีกว่านะครับ ว่าต้ากานเปิ้นมีตี้ไหนแอ่วพ่อง แต่ว่าถ้าแอ่วคนเดียวผมหลงแน่นอนนะฮะ มันกว้างเนาะ เดี๋ยวจะมีรถเปิ้นปาเฮาไปแอ่วนะครับ ไป
ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าโบราณสถานวัดอุโบสถ
ครับ
ซึ่งเป๋นโบราณสถานวัดตี้บอกว่ามีอัตลักษณ์และก็ศิลปะของล้านนา ตี้ยังบ่ถูกทำลาย สมบูรณ์เกือบ 70% นักโบราณคดีเปิ้นบอกอั้น
ครับ
ด้านนี้เปิ้นฮ้องว่าพระวิหาร
ครับ
นะ พระวิหารเหมือนกับวิหารเฮาตึงปัจจุบันเนี้ยเนาะ
ครับ
เป๋นสถานตี้นะ จาวบ้านเฮาคนศาสนาพุทธ มาทำพิธีทำบุญสุนทาน มาฟังธรรมเนาะ สมัยก่อนก็เหมือนสมัยนี้ คนเหนือคนล้านนาเฮา
ครับ
จากพระวิหารนะ อันนี้ก็เป๋นเสาวิหารเก่านะลูกเนาะ
ครับ
คงจะมีไม้สัก และก็มี
เป๋นหลังคา
อาคาร อาคารเปิ้นจะทำด้วยไม้ แล้วก็มุงด้วยดินขอแต่สภาพต่างๆ
ครับ
มันก็ทรุดโทรมไปต๋ามกาลเวลา นี่ของล้านนาเจียงใหม่เฮาเมื่อต้นๆ เจียงใหม่ก็เมื่อประมาณ 700 ปี๋ละ
โอเคครับ
จากวิหารแล้วจะมีเจดีย์เชื่อมกั๋นขึ้นไป
อ๋อ ครับ
นี่แหละเจดีย์ตี้นักโบราณคดีว่าสวยงามที่สุดต้นๆ ของล้านนาเมื่อ 600-700 ปี๋ จุดนี้คือโบราณสถานวัดป่าไผ่รวกลูก
ครับป้อ
เป๋นโบราณสถานตี้บ่งบอกถึงศิลปะของล้านนาเจียงใหม่กับสุโขทัย
วัดแห่งนี้นะครับ วัดป่าไผ่รวกแห่งเนี้ยนะครับ เป๋นวัดตี้ผสมผสานนะป้อเนาะ
ครับ
ศิลปะของสุโขทัยนะครับ และก็ของล้านนาของเฮา
ใช่
นะครับ ซึ่งถือว่าเป๋นก๋านแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับล้านนาของเฮา พญามังรายกับพ่อขุนรามนะครับเนาะ แล้วก็วัดแห่งนี้นะครับผมมีจุดตี้สำคัญก็คือเป๋นวัดตี้เอาไว้ทำพิธีนะครับ อย่างเช่นพิธีศพของบุคคลสำคัญ และก็พระเถรวาทนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปสถานที่ต่อไปกั๋นเลย ไป
ครับ ตี้นี่คือโบราณสถานวัดต้นโพธิ์ จุดนี้จะเหมือนกับสร้างมา
เหมือนล็อบบี้เลย
ตรงนี้เหมือนล็อบบี้เนาะ สมัยนี้ครับ เปิ้นบอกว่าคาดว่าเจ้าเมืองหรือพระเจ้าแผ่นดินคงจะเป็นเครื่องสงฆ์เพื่อทำพิธีศาสนาในที่วัดต้นโพธิ์
ครับ
นะครับ พญามังรายหลังจากสร้างเจียงใหม่หรือเวียงพิงค์นะฮะ นพรัตน์ นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่แล้ว ส่งเสริมศาสนาพุทธ
ครับ
ในนิกายลังกาวงศ์
ครับ
เปิ้นก็หื้อพระเถระจากประเทศศรีลังกา
ครับผม
นำต้นศรีมหาโพธิ์มาปลูกในดินแดนล้านนาสี่ต้น
ครับ
ต้นหนึ่งปลูกไว้ที่วัดกานถมเวียงกุมกาม
ครับ
ต้นที่สองปลูกไว้ที่วัดล้วนนาง ตี้ก๋างเมืองเจียงใหม่
ครับผม
ต้นที่สามปลูกไว้ตี้ชัยปราการเมืองฝาง
ครับ
และต้นที่สี่ปลูกไว้ตี้นี่ ตี้ปันนาท่ากานหรือเวียงท่ากาน โดดเด่นเป็นสง่าคือต้นศรีมหาโพธิ์คู่เมืองเจียงใหม่ล้านนา
ครับผม
แตกลูกออกมาครับเนาะ เป็นแหมสอง เป็นสาม
ครับผม อย่างตี้ป้อบอกตะกี้นะครับ อันนี้เป๋นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ จากเมืองศรีลังกา ตี้พญามังรายเปิ้นได้เอามาปลูกเนาะ ก็ลองดูความยิ่งใหญ่นะครับผม ซึ่งต๋อนนี้ก็มีแตกเป๋นลูกเปิ้นออกมาแหมหลายต้นเลย
เจดีย์เอียงเวียงท่ากาน ซึ่งมีลักษณะของโบราณสถานอยู่ คือพระพุทธรูปหินทรายแดง
ครับ
ที่ถูกตัดเศียรตัดแขนเนาะ เปิ้นฮ้องว่าศิลปะของทวารวดีเมื่อ 1000 ปี๋
ครับป้อ
แล้วก็เจดีย์จะเอียงขึ้นมาแบบนี้ เป๋นเจดีย์ตี้เปิ้นถูกสร้างครอบไว้นะลูก
ครับ
เนาะ เจดีย์แบบนี้ลักษณะก็คือเจดีย์ของล้านนาเจียงใหม่สร้างครอบไว้
ต๋อนนี้เฮาก็อยู่ตี้บ้านของคนเฒ่าคนแก่ตี้อยู่ในตำบลแล้วนะครับ วันนี้เฮาก็จะมาทำพิธีนะครับ ตี้เป๋นความเจื้อของคนเจียงใหม่เนี่ย ว่าเป๋นพิธีมัดมือสืบชะต๋านะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ตี้เข้ามาฮับงานเจียงใหม่ บ่ว่าจะเป๋นราชการหรือว่าจะเป๋นอะหยังก็จ้างเนี่ย เข้ามาอาจจะได้ทำพิธีแปลกๆ นะครับ คือคนเฒ่ามัดมือ อันนี้เปิ้นเป๋นความเจื้อของคนเหนือนะครับผมเนาะ ว่าก๋านมัดมือฮับ ต้อนฮับสู่ขวัญอะหยังเนี่ย เป๋นก๋านทำกึ๊ดว่าแบบ เออ เฮาอยู่นี่เฮาจะสุขสบายฮ่มเย็น แล้วก็มีหน้าตี้ก๋านงานตี้ราบรื่นนะครับ นะครับ วันนี้เฮาก็แอ่วตวย ทำกิจกรรมตวยวันค่ำแล้วนะครับ เถิงเวลาตี้เฮาจะพักผ่อนกั๋นละ วันนี้ผมก็เลยมาพักตี้เฮือนไทเขินใจยองกบนะครับผม เจ้าของเปิ้นจื้อไอ้กบนะครับเนาะ เป๋นเฮือนสไตล์แบบไทเขินนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปดูว่าในห้องนอนเปิ้น ในบริเวณเฮือนเปิ้นเป๋นจะใด ไป ปามาดูว่าเฮือนของไทเขินเปิ้นเป๋ใดนะครับ อันนี้เป๋นห้องนอนนะครับ ของสไตล์โบราณเลยนะครับ ก็จะเป๋น บ่มีหยังนักครับ เฮือนของห้องนอนของจาวเหนือเนาะ ก็จะมีเหียสะลีนะครับ นี่เปิ้นฮ้องว่าสะลีหรือว่าฟูกนะครับ ก็จะมีหมอน มีหีบใส่ผ้าใส่ครัวนะครับผมเนาะ นี่ก็จะเป๋นแม่ป้อนอนนี่เนาะ แล้วจะเป๋นลูกสาวเปิ้นก็นอนยายกั๋นนี่ แล้วก็ถ้าเป๋นลูกป้อจายเนี่ย เปิ้นก็จะนอนกั๋นตังนอกนะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปผ่อตังนอกกำ เปิ้นฮ้องว่าเติ๋นเนาะ ครับ ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ ภาษาเหนือหรือว่าบ้านเฮาเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าเติ๋นนะครับ เอาไว้หื้อสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ นะครับ หรือว่าถ้ามีลูกป้อจายนะ เปิ้นก็จะนอนตังนี้นะครับ เปิ้นจะบ่นอนรวมกับแม่กับน้องสาวเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณอื่นของบ้านต่อครับ ไป โอเคนะครับผม วันนี้เฮาก็ทำกิจกรรมกั๋นวันค่ำแล้วนะครับ ตึงแอ่วตึงทำงานนะครับผมเนาะ ก็ถึงเวลาตี้เฮาจะต้องได้พักผ่อนแล้วนะครับผม อย่างใดวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ จาวบ้านเวียงต้ากานกู้ท่านเลยนะครับ ตี้ต้อนฮับขับสู้เป๋นอย่างดีเลยนะฮะ อย่างใดวันนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงท่ากาน ก็ได้ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานเวียงท่ากานเป็นประจำทุกปี๋ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมทุกปี๋ เฮามีตลาดคนยองนะครับ เฮามีกาดคนยองทุกวันติ๊ดนะครับ ก็ขอเจิญจวนพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวได้มาแอ่วนะครับ โบราณสถานเวียงท่ากาน แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออยากหื้อเยาวชนน้องๆ นักท่องเที่ยวทั่วไปได้มาศึกษาโบราณสถานเวียงท่ากาน เพื่อนะครับ เป๋นแหล่งวัฒนธรรมที่ควรคู่ต่อการอนุรักษ์ตลอดไป แล้วก็เพื่อที่จะสร้างรายได้หื้อพี่น้องประชาชน หื้อเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไปครับผม